สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้ผมสิพามาเบิ่งเกษตรกรนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดสวนยาง อยู่ในเขตจังหวัดของบึงกาฬนะครับ เขตอำเภอเมือง เพิ่นมีพื้นที่สวนยางอยู่ โดยประมาณ20กว่าไร่ครับ มาเบิ่งว่า เป็นอย่างเพิ่นคือกรีดยางได้ในช่วงที่ยางกำลังผลัดใบนะครับ ตอนนี้ยาง บางส่วนที่เพิ่นมีหลายๆ เพิ่นก็ปิดหน้ายางไปหมดแล้ว เพราะว่าหยังเพราะว่า ยางมันผลัดใบ แต่ว่าส่วนของเพิ่นเพิ่นยังกรีดได้นะครับ เต็มโป๊ะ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  ก็เลยสิมาถามเพิ่นว่าเคล็ดลับของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจังใด นะครับ ก็เลยสิมาถามเพิ่นเบิ่งว่า น่ะมาถึงเพิ่นแล้วเพิ่นเจ้าของสวนนะครับ ก็ขอโทษมื้อนี้ผมแต่งตัวบ่ค่อยเรียบร้อยปานใด สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
อันชื่อว่าจังไดข้างนอกครับ
พิทักษ์ครับ
เออซื้อทัก
เอาซื้อเล่นกันแล้วกัน
ซื้อทักเพิ่นซื้อทักครับ อันพื้นที่ตรงนี้มี โดยประมาณมีหลายปานใดครับจักไร่
20 ไร่กว่า
ประมาณ20กว่าไร่เนาะ อันที่ว่าผมมาเบิ่งแล้วว่าเห็นยางมันออกมาเนี่ยมันเต็มโป๊ะเต็มโป๊ะ เต็มแต่ละต้นเต็มหมดเนี่ยเต็มหมดเลย อยากรู้ว่าเคล็ดลับ ที่น้ำยางมันออกดีปะจ๊ะ ใส่ปุ๋ยอีหยังครับ
มีตัวช่วยอยู่ดิ
อ๋อมันมีตัวใส่มันมีตัวใส่ โอ้ผมมีตัวใส่ครับผมมีตัวใส่ โอ้ตัวนี้
ตัวยี่ห้อให้เบิ่งพร้อม
นะครับ โอ้ตัวนี้ เวอร์อหย่างก็แล้ว WorldPlant Chitosan มันบ่
เขียนภาษาอังกฤษ
เวอร์แพนไคโตซานโอ้เป็นภาษาอังกฤษมันอ่านบ่ได้ผมก็อ่าน บ่ได้ภาษาอังกฤษ อันวิธีการใส่นี่ใส่แบบไหนครับ
หนึ่งฝานี่ไอ้เครื่องฝานี่ กับไอ้ตัวโครงมัน
ใส่แบบ
เดี๋ยวตัวโครงมันเพิ่ง
ฉีดพ่นมันบ่
ขีดพ่น
ฉีดพ่นอ๋อฉีดพ่น แต่ยางเพื่อนก็ออกดีดีครับออกดีดีผมเบิ่งแล้วมัน แต่ละต้นแต่ละแถวครับ ต้นก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้สมบูรณ์พอปานใดเลยครับ แต่ว่ายางมันออกหลายดี
เครื่องฟ้านี่เครื่องฟ้าตัวนี้
ออกครับ
ผสมกับผงนี่สองซ้อน
อ๋ออันนี้ครึ่
ซ้อนน้อยๆเนี่ย
งฝา
เออเท่านี้
แล้วก็ซองซ้อนน้อยๆนี่ผสมกันในซองเนี้ย
ซองนี้ผงสีดำ
ได้มาจากไหนครับอันนี้
ซื้อจากมือ
อ๋อมีหมู่มีเพื่อนมาแนะนำให้ จริงๆแล้วผมกับบอลแมนเป็นตัวแทนขายนะครับ แต่ว่าผมแค่สงสัยว่า เป็นอย่างยางเพิ่นคือออกหลายผมผ่านมาเห็นผมก็เลยสงสัยก็เลยมาถามมึงว่าเพิ่นใส่อหย่าง ซึ่งผมกับปลูกยางคือกัน ก็อยากรู้ว่า เพิ่นเฮ็ดกันได้ยางเพิ่นคือออกยางผมมันบ่ออกครับช่วงนี้ผม ปิดหน้ายางไปแล้วเพราะว่า ใบมันหล่นแล้วมันบ่ออกกรีดยังไงมันก็บ่ออก นะมาเห็นแล้วนะครับผมก็ที่ ได้ซื้อมาใส่อยู่ดอกสิลองมาใส่เบิ่งให้มันเบิ่งที่เพิ่น
ยางออกดีเปลือกกระนุ่ม
เปลื
เนี่ยเบื้องเนี่ย
อกนิ่มบ่
นี่สองมีดเต็มโป๊ะ
โอ้ มันก็ออกหลายดีเนาะเต็มโอ้เต็ม
สองมีด เอาโป๊ะโต๊ะเอาโป๊ะโต๊ะไว้เนี่ย อันที่มันย่อยออกมา
อ๋ออันนี้เต็มแล้วอันนี้อันที่ยังย่อยอยู่
ย่อยมาทีหลังอันนี้
โอ้ยังได้บักหลายเนาะเกือบครึ่งโป๊ะเนาะ ออกหลายออกหลายคุณนะ
เปลือกมันนุ่มดี
ออกเบิดทุกต้นเลยล่ะ
เต็มละ
ตาสะอ่อนไม่ตาสะอ่อน
ทางยามฝนก็คือออกดีครับ
อ๋อ อันนี้มันใช้ได้พร้อมอันกับอัน ยาที่ว่ามันหน้าตายหน้าอย่างนี้เขาก็ใช้ได้มั้ยฉีดพ่นเลยมันบ่
ได้
เขาแนะนำมาบ่
หาก็เริ่มใส่
อันนี้เพิ่งจะเริ่มใช้โอ้ของ
เปลือกนุ่มในการอยู่น้ำยาง พวกไอ้ที่หน้าตายจะเริ่มซึมออกมา
อ๋อ
หากระติดบด สองสามเถื่อนะ
อันนี้บ่แม่นโฆษณานะครับแต่ว่าเพิ่นใช้มามันเห็นผลดีแต่ บ่ได้แนะนำให้ใช้ดอกแต่ว่าผมนี่แหละผมต้องใช้ละเพราะว่าผมก็สิใช้คือกัน เพราะว่าพี่น้องอยากใช้ก็ใช้ได้
ลองใส่เบิ่งหามันดี
ก็ลองใช้เบิ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งเห็นรูปเนี่ย มันมีแต่รูปผลไม้ถ้าจริงๆแล้วนะมันใช้กับผลไม้ก็ได้ไม่ผลมันบ่ไม่ผล ไม้ที่เป็นผล
ที่ได้คือกัน
ทุเรียนลำไย
มักม่วงเงาะลำไยเหมือนละ
มัก เนี่ยมักกล้วยก็มีมักกล้วยก็มี
มักนาวมัก
มักนัดก็ได้
พวกผลไม้พวกผลไม้พวกที่เป็นผล ที่ได้คือกันนี่มักม่วงก็มี
ไม่ผล นี่ได้เบิด
ตามรูปมันนี่นะ มังคุดมังคิดมันนะ
เนาะ โอ้ที่ได้ซื้อมาใส่แล้ว
ของที่มักนาวในการมักดกเลย
เนี่ยจะนอนอยู่ที่หน้าเนี่ยลงหน้าเข่าเฮาก็ ที่ได้เนาะมัน
ฉีดเข้า มันเป็นเม็ดคือกัน
ดูดซึมทางใบเห็นบ่
เอาหมากมัน
ฉีดทางใบฉีดทางใบ
อันนี้บุฉีดใบได้อย่างฉีดต้นได้
อันนี้ที่จะต้น
บ่ได้ปีนก็ไปฉีดใบบ่ได้
ฉีดใส่ใบนี่บ่ถึงมันบ่
ต้องมีเคนต้องมีเคน
แต่ว่าผมว่าช่วงนี้มันฉีดใส่ใบมันฉีดได้เพราะว่ามันหล่นแล้วฉีดอยู่ในพื้นนี่แล้วใบในพื้นนี่แล้ว
บ่ ยางเขาบ่ฉีดใส่ใบ เพราะว่าเขาบ่ได้เอาหมากมัน
ครับแม่นเอา
เอาฉีดเอาน้ำก็เลยฉีดใส่ต้น ฉีดใส่หน้ามัน
โอ้คุณน่ะ ออกก็ทุกต้นเลยบ่
เบิ่งแต่ละต้นนะ
ออกเต็มหลายต้น
เอาพักได้
ถ้ามันเต็มโป๊ะเต็มโป๊ะแบบนี้เนาะ อย่างเศร้าไรอย่างประมาณเอาจัก 2,000 ต้นซะไป อย่างที่แรกต้องถึงแล้วนี่ 2,000 นี่ผมเมืองแล้วนี่เนาะ ให้พื้นที่ เต็มโป๊ะเต็มโป๊ะสู่ต้นนี่ว่า ราคายาง บ่ถูกบ่แพงบ่ได้ก็สิได้หลายบาทอยู่ได้นี่เนาะ
ในลายมืออยู่แต่ละงวด
ก็นั่นดี รับ2-3 หมื่นแต่พอได้ไปคาราโอเกะอยู่เลย
พอได้ใช้ พอได้จ่ายค่าห้องค่าหอ
นั่นดี
ค่าเทอมเสร็จแล้ว
ครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องครับฝากอันคนที่เบิ่งอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมบ่แม่นผู้จำหน่ายนะครับแต่ว่าผมผ่านมาเห็น สงสัยว่าเพิ่น
ที่ยังก็ออกแค่
ส่วนนี้เป็นแนวได้มันคือออกดีถ้าส่วนอื่นเพิ่นปิดไปแล้ว
หอยปีดนี่ได้ออกมีนั่นแล้ว
นะครับ เอาสิเดี๋ยวผมที่ ซื้อมาใส่คือกัน แต่บ่รู้ว่าสิซื้อมาใส่จากไสแต่ก็สิถามเพิ่นนี่แหละครับ
เอ้ยตัวนี้ให้ออกครับสองโป๊ะมึงน่ะ ตัวนี้ออกดีกว่าหมู่ได้สองโป๊ะ
คักแล้ววะ โอ้ดีวะอันมูลที่ว่านี่เพิ่นอยู่ไสครับ อันซื้อกับเพิ่นได้จังไดบัดนี้ติดต่อเพิ่นได้บ่เลย
เดี๋ยวเมื่อเอาเบอร์จากหมู่
อ๋อมีเบอร์อยู่แม่นบ่ แสดงว่า อยู่ ในเขตเฮานี่บ่มีจะมีเบอร์อยู่ ทางใต้คลิป
เอ
เดี๋ยวเอาลงใต้คลิปก็ได้
เดี๋ยวเอาลงให้ทีหลังได้
เนาะ แล้วลงให้ใต้คลิปก็ได้ลงให้ใต้คลิปก็ได้ มีเบอร์ผู้จำหน่ายแต่ว่า คักกันแหละคักกันแหละเบิ่งแหละคัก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 แต่ยังบ่ทันได้ไปลองใส่กับอัน นี้มีอันสวนผลไม้บ่ ได้ใส่บ่ มีแต่อย่างอย่างเดียว
นี่ตัวอย่าง
แต่ว่าอันนี้มันเห็นว่าสำหรับพืช แต่ผมเห็นแต่รูปผลไม้แต่ที่
ลองมาฉีดเบิ่งมันก็ได้การอยู่แล้วนะ
มันน่าจะกับผลไม้พร้อม แม่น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 มันใช่กับผลไม้นำ
กินได้หลายอย่าง
แม่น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  โอเคโอเคครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวค่อย เนี่ยผมก็จะซื้อมาใส่คือกัน ลองเบิ้งครับพี่น้องอันนี้แหละ WorldPlant Chitosan เนาะสารสกัดจากธรรมชาติ 100% สำหรับพืชเดี๋ยวผมซื้อมาใส่กันนะครับ พี่น้องไม่ต้องซื้อก็ได้ถ้าให้เบิ้งผมซื้อก่อนก็ได้
เดี๋ยวผม